I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีเรื่องกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป่าปอนนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอนพีจีนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับนะ อ่ะไปดูกันเลยนะครับผมวันนี้ก็พาทุนมา สามพันห้าร้อย นะครับผมวัยรุ่นนะอ่ะโอเค ก็จะไปที่ bet สามสิบแล้วกันนะครับ ซื้อ feature นะครับนะ ซื้อ feature ไปเลยนะครับเออ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ไปดูกันเลย ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่ะโอเคใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับนะมาสิบหมุนนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับผมนะวัยรุ่นนะ อ่ะโอเค โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห อ่ะโอเคนะครับว่าวรัวๆเลยนะครับผมวัยรุ่นเอาเรื่อง อ่ะโอเคโอ้โหดูซูชินะครับมาอย่างเยอะนะ อ่ะคูณสิบสองได้อยู่นะครับดอกนี้เออเต็มคาราเบลนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมขออนุญาตนะครับกดหยุดไปเลยดีกว่านะครับผมเออ อ่ะโอเค อ่ะสวยงามครับมาบก็ไปเออ โอ้โห หมุนสุดท้ายนะทุกคนนะเกือบไปแล้วไหมล่ะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับได้อยู่นะครับอ่ะกดหยุดไปเลยนะครับผม อ่ามานะครับเหลืออีกหนึ่งหมุนนะครับ โอเคบับก็ไปบับก็ไป โอ้โหอ่ะก็สิบหมุนนะครับ จบกันไปที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะทุกคนโอ้โหซื้อไป สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับอ่ะมาขอซ้ำอีกหนึ่งไม้นะครับผมเออ ก็อย่าลืมนะครับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเออ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมอ่ะโอเคไม่พูดเยอะนะครับนะเจ็บคอปะ โอเค อ่ะโอเคนะครับผมมาสิบจงสาม ปั๊บโอ้โห อ่ะโอเคอะไรจะต่อวะเนี่ยโอ้โหเกินไปวะนะ อ่ะไปดูกันต่อนะครับโอ้โหจะรอดหรือเปล่าเนี่ย <coughs> แมวแมวไม่มาเลยนะครับวัยรุ่น โอ้โห ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับเฮ้ยสวยดอกนี้เอาเต็มคาราเบลครับ โอเคมีไหลนะครับทุกคนอะไรต่อไม่เอ่ยจังหวะนี้โอ้โห เกือบได้ free spin ซ้อนนะครับนะอ่ะโอเค อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับนะเอาเรื่อง โอเคสวยเคมาเคเคโอ้โห สวยมาโอ้โห หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเต็มข้อเออสวยอะไรต่อ เอาเรื่องทุกคนบ้าบก็ไปนะครับเอาเอาเออคิวนะครับจังหวะนี้คิวจ้องหนึ่งขอละ เอาหวานเจี๊ยบนะครับมางี้หวานเจี๊ยบมางี้หวานเจี๊ยบเออไหลไปครับผม โอ้โห เต็มคาราเบลนะครับผมนะวัยรุ่น <laughs> ของจริงเออโห มาไม้สุดท้ายนะครับนะคูณไปถึงสิบแปดนะครับนะถือว่าสวยอยู่นะ อ่ะโอเคนะครับผมขออนุญาตนะครับกดหยุดไปเลยดีกว่านะครับเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม สองพันเก้าร้อย นะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบ ก็โอเคนะครับสิบหมุนนะก็จบกันมาที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับนะโอ้โหได้อยู่นะ ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับก็เล่นตามสเต็ปนะครับนะเล่นพอได้นะทุกคนนะเออ ก็โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผม